นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 4 ปีขาน สิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้เป็นวันอุบาทไม่เหมาะแก่การมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรสสีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคำพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนขอระฆังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารลอทงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานพอฟันพอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลข3เลข1และเลข5เล่าจื้อสอนไว้ว่า หากว่าตัวเรา ไม่รู้ตัวว่าจะหยุดที่ตรงไหน เรากำลังอยู่ในช่วงอันตรายหากว่าตัวเรารู้จักพอ ปล่อยวางในเวลาที่เหมาะสมสวรรค์ของชีวิตก็อยู่กับตัวเรา ไปอีกยาวนาน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ